สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันค่ะ รวมถึงจะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย แต่ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้น เรามาดูสีมงคลค่ะ วันศุกร์นี้ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักนะคะ ใช้สีแดงยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เสริมดวงเรื่องการงานใช้เหลืองใช้ขาวยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะ เรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีชมพูยกเว้นคนเกิดวันพุธ วันศุกร์นี้หลีกเลี่ยงดำเทาน้ำตาลและก็น้ำเงินเข้มนะคะ มา เรามาดูกัน คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เจ็ดหก สองห้า หกห้า เลขสี่เก้าค่ะ สองห้า และสองหนึ่ง การงานค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องของการงานคุณมีโอกาสที่จะนะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องของการงานจักรวาลได้มอบโอกาสดีนะคะ ที่จะทำให้คุณได้รับมอบหมายงานโปรเจกต์หรือว่าเรื่องที่ต้องทำที่มันจะส่งผลดีกับเงินนะคะ กับรายได้ของคุณในอนาคต เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้หลุดมือไปเป็นอันขาดนะคะนะเรียกว่าเป็นงานที่สร้างรายได้นะเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือไป แต่ใดๆก็ตามแต่สิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของความรู้ การพัฒนาความรู้ การหาข้อมูล หรือว่าการที่มีใครสักคนคอย support คอยช่วยเหลือเราอยู่ข้างๆนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะ นะเรื่องของการเงินก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ มีโอกาสได้มีเรื่องเรื่องของการลงทุนนะคะนะเพื่อผลตอบแทนที่ดีในอนาคตโอกาสดีๆที่จะร่ำรวยหรือว่าที่จะได้เงินก้อนในอนาคตนะคะ แต่ว่าใดๆก็ตามแต่ต้องมีการลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ แค่คิดแค่วางแผนแค่ฟุ้งซ่านไปกับมันแค่วาดฝันในอากาศเนี่ยอาจจะเอ่อไม่สาม <coughs> ไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องลงมือทำอย่างจริงจัง จึงจะมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะคะ คือโอกาสนั้นมันมีอยู่แล้วเรื่องของการลงทุนการหาเงินอะไรพวกนี้ แต่ว่าเราเองเราก็ต้องลงมือทำอย่างจริงจังด้วยเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้เงินก็ดีงานก็ดีค่ะ ความรักไม่เด่นนะคะ คนโสดวันอาทิตย์นะคะ บาง บางทีคุณเองคุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณมันบรรลุเป้าหมาย แต่ว่าถ้ามีเรื่องของความรักเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้าการที่คุณอยากจะมีใครสักคนมันจะทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้นนะ คนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นภาระทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นมากกว่านะคะ หรือสถานการณ์กลับกันคุณอาจจะต้องการใครสักคนเพื่อที่จะมาทำให้เรารู้สึกว่าเออ คือเรียกว่า มาคอย support เราว่ามันต้องการใครสักคนซึ่งสถานการณ์แบบนั้นมันอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ feel แฟนมันเป็น feel ของกัลยาณมิตรที่อาจจะเข้ามาคอยช่วยเหลือคอย support เราแค่บางช่วงแต่ว่ามันไม่ใช่เชิงชู้สาวนะคะก็ต้องมองให้ออกนะคะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่ วันนี้ต้องเสียสละต้องคอย support ซึ่งกันและกันนะคะนะเรา support แฟนแฟน support เรานะคะการที่คอย support ซึ่งกันและกันร่วมทุกข์นะคะก็ถือว่ามีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นมากขึ้นแต่ว่าอาจจะหลีกเลี่ยงความเหนื่อยไม่ได้ทำงานก็เยอะงานก็เหนื่อยแล้วยังต้องมาคอย support ซึ่งกันและกันอีกแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ที่จำเป็นนะคะสำหรับความรักสำหรับชีวิตคู่เนาะ สุขภาพค่ะสุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะ ก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดมากกว่านะคะที่บางทีอาจจะเจ็บป่วยแล้วคุณเองคุณต้องเป็นคนที่ต้องคอยดูแลประมาณนั้น คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่วันนี้นะคะอาจจะนะต้องระมัดระวังนะในการที่จะตอบรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตโอกาสทางการงานโอกาสทางการเงินโอกาสที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะต้องดูดีๆว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าคือจริงๆมันคุ้มค่าแหละแต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะรักษาสิ่งที่มีอยู่ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยพิจารณาโอกาสที่เข้ามานะคะคือบางทีโอกาสมันมีทั้งการงานทั้งการเงินมันมีโอกาสที่คุณจะได้มาแต่ว่าต้องพิจารณาให้รอบคอบอย่าให้ในลักษณะที่ว่าเราได้แล้วเราต้องเสียบางสิ่งบางอย่างไปพวกเนี้ยไม่เอานะคะขอให้มันเป็นโอกาสที่มีโอกาสได้มากกว่าเสียนะคะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะ ต้องเลือกดีๆอ่ะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์ สองสี่ ห้าสาม ห้าหนึ่ง หนึ่งสี่ ห้าสอง เจ็ดหก การงานสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ก็เน้นทำงานที่เราสบายอกสบายใจนะคะทำงานกับใครมีความสุขก็ทำถ้าต้องทำงานร่วมกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบความเห็นไม่ตรงกันนะพูดอะไรก็ไม่เข้าหูเราเลยโน่นนี่นั่นก็ต้องใช้ความอดทนนะคะเพื่อที่จะรักษาบรรยากาศในการทำงานให้ดีคุณคุณอาจจะเลือกไม่ได้ว่าเออฉันอยากทำงานร่วมกับคนนี้อันนี้ฉันไม่อยากทำโน่นนี่นั่นมันเลือกไม่ได้นะคะก็อาจจะต้องเน้นว่าเออไอ้ที่เราสบายใจเราก็ทำไอ้ที่ไม่สบายใจก็ต้องเขาเรียกว่าต้องเอ่อระงับนะระงับอารมณ์นะคะควบคุมระวังมีปัญหากับคนใกล้ชิดกับคนรอบข้างหรือบางทีไปติดต่องานพวกนี้นะคะก็มันจะมีกระทบกระทั่งกับคนโน้นคนนี้บ้างนะคะเอาที่เราสบายใจอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะคะก็ต้องยอมรับเนาะอารมณ์อร่วยหน่อยนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินถือว่าดีมากนะคะมีโอกาสที่จะนะทั้ง งานที่ทำแล้วมีความสุขและอาจจะได้เงินน้อยแต่ทำแล้วมีความสุขกับงานที่ทำแล้วไม่ค่อยมีความสุขแต่ได้เงินเยอะอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจแต่ใดๆก็ตามแต่มีโอกาสที่คุณจะนะได้รับข่าวดีได้รับข้อตกลงที่นะบรรลุข้อตกลงทางการเงินการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆนานานะคะก็ถือว่าน่าจะน่าจะดีมากๆอ่ะในเรื่องของการเงินนะคะคล่องตัวดีและมีข่าวดีมากกว่าที่จะเป็นข่าวร้ายซะด้วยซ้ำนะคะเอาเป็นว่าพอใจแหละนะเรื่องการจับจ่ายใช้สอยปกติไม่ต้องห่วงนะคะสบายเลยนะส่วนความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะบางทีคนรอบตัวก็เยอะแหละคนสนใจเราก็มีนะหรือคนที่เราสนใจก็มีแต่ว่ามันยังเป็นอะไรที่ยังมีระยะห่างนะคะโอกาสในการพัฒนาเนี่ยน้อยนะคะยังเป็นในลักษณะเพื่อนลักษณะคู่ค้าลักษณะเป็นคนที่ ยังเป็นคนไกลอยู่นะคะยังไม่ใช่คนชอบกันนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้นะคะต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขนะคะเอ่อเรื่องของการงานเรื่องของกิจกรรมนะคะก็ถือว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตอย่างมีความสุขความสำเร็จในชีวิตของคุณและของแฟนคุณนะคะเป็นสิ่งที่จะทำให้ความรักมันราบรื่นนะคะเอาเป็นว่าเราก็ไม่ต้องไปคาดหวังนะซึ่งกันและกันนะคะก็ใช้ชีวิตตัวเองไปเนาะ สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คำแนะนำนะคะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ในเรื่องของการเริ่มต้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะการรักษาความทะเยอทะยานความกระตือรือร้นอยากประสบความสำเร็จอันนั้นอยากทำอันนี้อยากทำนะคะมันมีการเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามานะคะซึ่งเราเองเราต้องกล้าที่จะเลือกกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะทำแล้วก็ต้องรักษาพลังของการที่อยากจะอยากจะประสบความสำเร็จเอาไว้เสมอนะคะนั่นเป็นสิ่งสำคัญในวันนี้ที่ต้องโฟกัสเนาะ คนเกิดวันอังคารค่ะ สองหก เลขห้า สองหนึ่ง เลขเจ็ด เจ็ดสอง ห้าสี่ค่ะ การงานคนเกิดวันอังคารค่ะณวันนี้จริงๆแล้วตัวคุณเองนะคะอาจจะต้องการคนคอย support คอยช่วยเหลือแต่ว่างานโอกาสที่ประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆนะคะเรียกว่าได้ตามเป้าเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีคนคอย support บ้างนะคะโดยเฉพาะยิ่งผู้หญิงวันอังคารแต่ถ้าเป็นผู้ชายวันอังคารคุณต้องเป็นฝ่ายคอย support คนอื่นแต่ใดๆก็ตามแต่นะคะนะการคอย support ใครนะคะก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะเอ่อเราโดนเอาเปรียบหรือเปล่านะคะคือจริงๆแล้วเอ่อการที่เราต้องเหนื่อยมากขึ้นเหนื่อยมากกว่าเดิมในการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราโดนเอาเปรียบประมาณนี้ต้องพิจารณาดีๆนะคะต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองด้วยนะคะ นะในขณะเดียวกันการที่มีคน สถานการณ์กลับกัน การที่มีคนคอยมาช่วยเราเนี่ยต้องดูด้วยว่าเขามาช่วยเราแล้วเขาหวังผลประโยชน์อย่างอื่นหรือเปล่ามันก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะ นะส่วนเรื่องของการเงินนะคะวันนี้ถือว่า มีใช้จ่ายตามสมควรตามฐานะนะคะไม่ขาดมือนะคะไม่ขาดมือถือว่าดวงยังดีอยู่นะคะแต่ว่ามันก็เรียกว่า ใช้จ่ายส่วนตัวนะใช้จ่ายเพื่อส่วนรวมบ้างนะคะนะคะใช้จ่ายเพื่อส่วนรวมการช่วยเหลือคนอื่นการมีจิตสาธารณะอะไรพวกนี้นะคะถือว่าดีนะคะถือเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภของเราได้ด้วยซ้ำนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่จุดเด่นของคุณคือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรในเรื่องของการเงินในวันนี้นะคุณสามารถที่จะแก้ไขสามารถที่จะรับมือมีทางออกมีทางแก้ได้แทบทุกเรื่องนะคะนะก็สบายใจไปเปลาะหนึ่งเนาะ แก้ปัญหาได้ทุกอย่างค่ะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ส่วนความรักนะคะความรักไม่เด่นค่ะต้องระวังด้วยนะคะ คนโสดวันอังคารมีโอกาสเจอคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วนะคะไม่ได้เหมาะสมไม่ได้คู่ควรไม่ได้ควรจะคบนะคะก็ต้องระวังดีๆบางทีมัน คนที่เราสนใจเขาแล้วเขาสนใจเราด้วยแต่ว่ามันมันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกกฎไม่ถูกระเบียบไม่ถูกศีลธรรมอะไรพวกนี้ต้องระวังนะคะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่อย่าใช้อารมณ์ค่ะต้องใช้เหตุผลแล้วก็พยายามเน้นเรื่องของความซื่อสัตย์นะคะอย่าทำอะไรลับหลังกันรวมถึงอย่าจับผิดกันจนเกินไปทุกอย่างมันต้องมีความพอดีแต่ว่ามันก็ต้องความพอดีต้องอยู่ในเรียกว่าในกฎในระเบียบในความถูกต้องถูกทำนองคลองธรรมด้วยนะคะเรื่องของความรักเนาะ มาดูสุขภาพนะคะสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะณวันนี้ก็ เน้นความสุขก็แล้วกันความสุขความสบายใจไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะเราอาจจะไม่ต้องไปใช้เหตุผลในทุกเรื่องแต่ว่าอะไรที่เราสบายใจอะไรที่มีความสุขก็ทำไปนะคะวันนี้เน้นความสุขความสบายใจเป็นหลักเนาะ ต่อไปคนเกิดวันพุธ สามเก้า ห้าห้า แปดเก้า สามเจ็ด หนึ่งเก้า สี่หก การงานคนเกิดวันพุธค่ะการงานวันนี้ถือว่าดีนะคะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเอ่อ ได้รับนะคะความช่วยเหลือได้รับคำแนะนำนะคะการมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอย support เราในเรื่องของการงานถือว่าดีนะคะเรียกว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียวก็ได้นะสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญคือเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์นะคะการมีภาพลักษณ์ที่ดีการใส่ใจในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะไม่ว่าภาพลักษณ์ตัวเราภาพลักษณ์ในเรื่องของสภาพแวดล้อมอะไรพวกนี้นะคะถือว่าจะส่งผลดีกับเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะอย่างคนค้าขายเองต้องดูแลร้านเราให้ดูดีนะไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะยกตัวอย่างนะคะมันจะส่งผลดีเนาะส่วนเรื่องของการเงินนะคะการเงินต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะอาจจะมี ตึงๆมือบ้างนะคะมีใช้จ่ายไม่ได้ตามใจตัวเองนะคะอาจจะด้วยความที่เราไม่ค่อยมีวินัยที่ผ่านมาหรือใดๆก็ตามแต่นะก็ต้องพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนะคะมันไม่ได้คล่องตัวมากแต่ใดๆก็ตามแต่นะคะเราต้องมีแผนสำรองของเราไว้ด้วยวันนี้ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้โดนเมินนะคะนะเรื่องของความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะก็ บางทีเจอแต่คนที่เข้ามาแล้วทำให้เราหงุดหงิดรำคาญใจไม่ได้ดังใจเรานะคะคนที่ไม่ชอบนี่ก็อยู่วนเวียนอยู่รอบตัวเรานั่นแหละนะคะส่วนคนที่เราชอบก็ไปไหนก็ไม่รู้นะคะปล่อยผ่านค่ะส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะต้องระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งกันนะคะนะงัดข้อกันจากการที่บางทีอารมณ์เหวี่ยงวีนไม่มีเหตุผลนะคะเรียกว่าบางทีอารมณ์แปรปรวนพวกนี้ไม่เราหรือแฟนเรานั่นแหละนะคะมันก็เป็นประเด็นให้อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะแต่ใดๆก็ ระงับก็เรียกว่าพยายามระงับอารมณ์ให้ดีกันแล้วกันนะคะถ้าหงุดหงิดก็ไม่ต้องมาคุยกันเนาะ สุขภาพระวังเรื่องของลำไส้นะคะนะเรียกว่าบางท่านอาจจะมีท้องเสียท้องร่วงอะไรแบบนี้ปัญหาเกี่ยวกับลำไส้เป็นหลักนะคะดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ต้องมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะนะบางวันเนี่ยเราอาจจะต้องลดอีโก้แต่วันนี้นะคุณต้องดึงเอาอีโก้ของคุณกลับมานะคะความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพของเรานะคะความเป็นตัวของตัวเองในทิศทางที่เขาเรียกว่าความเป็นผู้นำความมั่นใจว่าเออฉันต้องทำได้ฉันเข้มแข็งพอฉันเก่งพออะไรแบบเนี้ยนะความทะเยอทะยานนะความเอาเป็นว่าความเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะต้องมีนะคะแล้วก็อีโก้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งเรามีอีโก้สูงเราจะยิ่งทำให้เราจัดการสิ่งต่างๆได้ดีนะคะ อย่าท้อวันนี้อย่าท้อ คนเกิดวันพฤหัสบดี หกสี่ สี่แปด สี่ศูนย์ เลขสอง หกสอง หนึ่งห้าค่ะ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็อาจจะต้องเอ่อเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเออมันอืดอืดเอื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันรู้สึกว่าเออไม่มีความหวังหรือขี้เกียจหรือหรือเจอสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเออมันไม่ค่อยมีพลังอะค่ะนะแต่ใดๆก็ตามแต่เราต้องฉุดตัวเองขึ้นมาให้ได้นะคะต้องเรียกว่า กระตุ้นตัวเองให้กำลังใจตัวเองนะคะการที่เราใช้สติปัญญาใช้ความรู้หรือมองโลกในแง่ดีมันจะทำให้คุณ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้รับมือได้นะคะทางออกทางแก้มันพอมีอยู่นะคะอย่าท้ออย่าเหนื่อยแล้วก็อย่าเหนื่อยนะต้องกระตุ้นตัวเองนะคะวันนี้นะเรื่องของการเงินค่ะการเงินเนี่ยต้องบอกว่าถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะสบายๆนะคะใช้จ่าย ประจำนะคะใช้จ่ายจำเป็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมีนะคะดูแลตัวเองดูแลคนใกล้ชิดได้ทั้งนั้นนะคะ คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเมืองจีนนะคะอะไรที่จีนจีนขายสินค้าจากเมืองจีนหรืออะไรพวกนี้นะคะถือว่าโดดเด่นและได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะนะแต่ก็ต้องระวังคนคนโกง คนโกงคนหลอกลวงมิจฉาชีพพวกนี้นะคะก็ต้องระวังด้วยนะคือบางทีมันก็มีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากเราอยู่หรือจ้องที่จะหลอกเอาเงินเราอะนะคะ นะความรักค่ะความรัก คนโสดนะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะวนเวียนด้วยเรื่องราวเก่าๆแฟนเก่าเพื่อนเก่าหรืออะไรพวกนี้นะคะบางทีอาจจะวนเวียน <coughs> กลับเข้ามาในชีวิตกลับเข้ามาในความรู้สึกของเราอีกรอบแต่ว่ามาชั่วคราวนะคะแล้วเดี๋ยวก็หายไปอีกรอบนะคะทำให้เราแค่รู้สึกว่าเออนึกถึงก็มีความสุขมีความรู้สึกว่ามันมันฟินมาช่วงระยะเวลานึงแต่เดี๋ยวสักพักมันก็เออเหมือนเดิมนะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ คือยังไม่ต้องไปคาดหวังอ่ะมีไหมคุยก็คุยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่านะคะนะส่วนความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะวันนี้ต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าดึงเอาความรู้สึกที่มันเหมือนกับวันแรกที่คบกันช่วงจีบกันช่วงโปรโมชั่นพวกนี้เราต้องดึงกลับมานะคะบางทีความทรงจำดีๆร่วมกันมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะทำให้วันนี้มีความสุขมากขึ้นนะคะนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังระมัดระวังเรื่องของการ คนรอบข้างนะคะ คนอื่นการเข้าสังคมหรืออะไรก็ตามแต่มันต้องมีระยะห่างที่พอดีอย่าให้การที่บางทีมีคนมาสนอกสนใจเราหรือ สนใจแฟนเราอะไรพวกนี้อย่าให้ประเด็นเหล่านี้มันมาทำให้ความ ความรักของเรามีปัญหานะคะ สุขภาพนะคะวันนี้ดวงสุขภาพไม่ดีนะคะก็หากมีเวลานะคะตื่นเช้ามาตักบาตรหรือทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะบริจาคโลงศพอะไรพวกนี้สะเดาะเคราะห์หน่อยนะคะเพราะว่าดวงสุขภาพไม่ดีนะดวงอุบัติเหตุพวกนี้หรือบางทีเจ็บป่วยจากการที่ จากปัจจัยภายนอกที่บางทีเราอาจจะห้ามได้ยากนะคะยังไงก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันนะคะถือว่าบางทีวันนี้ก็มีดวงอุบัติเหตุเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะเรื่องของความกระฉับกระเฉงความทะเยอทะยานการมีพลังอยู่เสมอเป็นสิ่งสำคัญนะคะแต่ว่าต้องไม่ใจร้อนด้วยนะคือไม่ใช่ว่าบางทีเออเรากระตุ้นตัวเองเออฉันอันนั้นฉันก็อยากจะทำอันนี้ก็อยากจะทำนะฉันจะต้องกระตุ้นตัวเองแต่ว่าบางทีมันกลับกลายเป็นความใจร้อนหรือวู่วามแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะแต่แต่ว่าใดๆก็ตามแต่การมีพลังหรือการทำอะไรในเชิงรุกย่อมดีกว่าเชิงรับนะคะสำหรับวันนี้เนาะ คนเกิดวันศุกร์ หนึ่งแปด ห้าสี่ สามแปด หกเก้า หกหนึ่ง ห้าเจ็ด การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะลองดูว่าเอ๊ะเราจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพเพื่อที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆนะคะบางทีเราอาจจะยังคิดแบบเดิมทำแบบเดิมนะคะการอยู่ในกรอบเดิมๆอยู่ใน safe zone เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสมกับการงานในวันนี้นะคะนะพัฒนาตัวเองหาความรู้เพิ่มนะคะมันจะทำให้เราเปิดรับมุมมองใหม่ๆโอกาสที่การงานของเรามันจะเติบโตก้าวหน้าประสบความสำเร็จมันจะมีสูงกว่านี้มันดีกว่านี้ได้นะคะขอแค่เราต้องเปิดรับมุมมองใหม่ๆบ้างเนาะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่านะมีใช้จ่ายสบายเลยนะคะคล่องตัวนะคะอยากใช้อะไรได้ใช้อยากซื้ออะไรได้ซื้อนะคะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะคะนะขายเครื่องสำอางขายเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรเหล่านี้นะคะขายเนี่ยแหละเครื่องสำอางอะไรต่างๆเกี่ยวกับความสวยความงามพวกนี้นะคะจะได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะนะทุกคนต้องระวังนะต้องระวังเรื่องของรายจ่ายที่บางทีมีคนที่ไม่หวังดีนะคะคนที่ทำให้เราเสียผลประโยชน์นะจ้องเงินของเราโดนหลอกอะไรพวกนี้ต้องระวังด้วยนะคะหรือบางทีแค่โดนเอาเปรียบอันนี้ก็ก็ทำให้เราเสียเงินเสียทองโดยที่ไม่รู้ตัวได้คือไว้ใจใครไม่ได้นะต้องระวังเงินในกระเป๋าให้ดีนะคะความรักค่ะ ความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะก็มีแต่มิตรภาพดีๆมีแต่เพื่อนนะคะถ้าจะไปคิดเกินเพื่อนเนี่ยมีโอกาสผิดหวังเสียใจนะคะดังนั้นก็คนที่คุณเล็งอยู่หรือคนที่เล็งๆกันอยู่อะไรพวกนี้ก็ยังเป็นฟีลเพื่อนนะคะไม่ไม่ไม่ได้มากกว่านั้นนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนที่มีแฟนมีคู่ก็ต้องอาจจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจบ้างนะคะทำให้ผิดหวังบ้างแต่ใดๆก็ตามแต่เราจะต้องเขาเรียกว่ารักษาความสัมพันธ์ในลักษณะที่แฟนก็คือเพื่อนนะคะดังนั้นก็ลดความคาดหวังลงแล้วก็พยายามหาเวลาใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้นมีกิจกรรมร่วมกันให้มากขึ้นมันก็จะลดความรู้สึกไม่สบายใจความ ผิดหวังหรือความ ความเสียใจจากการที่แบบว่าเราไปคาดหวังมากเกินไปเนี่ยมันก็จะมันก็จะลดลงเราก็จะสบายใจมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ คืออย่ามองว่าแฟนเราคือแฟนให้มองว่าแฟนเราก็คือก็คือเพื่อนสนิทที่ที่คอยทำกิจกรรมร่วมกันประมาณนี้เนาะมันจะมีความสุขมากกว่าสบายใจกว่า สุขภาพแข็งแรงค่ะนะคะก็ระวังแต่เรื่องเสียเงินเสียทองนะคะกับพวกสินค้าเพื่อสุขภาพหลายๆอย่างนะคะเรียกว่าโฆษณาเกินจริงเสียเงินมากโดยใช่เหตุนี่ก็ต้องระวังนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะเน้นในเรื่องของการทำในสิ่งที่มันถูกต้องอะไรที่เราคิดว่ามันถูกก็ทำไปนะคะรวมถึง นะปัญหาที่มันค้างค้างนะคะเคลียร์ได้ก็ต้องเคลียร์จัดการได้ก็จัดการซะให้เรียบร้อยนะคะนะต้องยึดมั่นในเรื่องที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะประเด็นนี้คือสิ่งสำคัญที่คนเกิดวันศุกร์ต้องให้ต้องโฟกัสนะคะอะไรที่ไม่ดีอย่าไปทำอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะคะเราทำแต่ในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเมื่อคุณทำในสิ่งที่มันถูกต้องคือคิดดีทำดีอ่ะนะสิ่งดีๆมันจะตามมาอยู่แล้วนะคะไม่วันนี้ก็วันต่อๆไปนะคะมาแน่นะคะ คนเกิดวันเสาร์ แปดสอง หกหก เจ็ดเจ็ด สี่สาม แปดหนึ่ง หนึ่งสองการงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะณวันนี้อาจจะรู้สึกว่าทำงานอย่างไม่ค่อยมีความสุขไม่มีอิสระนะคะบางท่านงานเยอะงานรัดตัวเกินไปทั้งๆที่บางทีเอ่อเรา อยากจะแบบสบายๆบ้างนัดเพื่อนมีปาร์ตี้โน่นนี่นั่นนะคะก็บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าคนอื่นเขาสนุกสนานคนอื่นเขามีความสุขแต่ทำไมฉันต้องมานั่งทำงานงกๆโน่นนี่นั่นรวมถึงบางทีมันมันเป็นอะไรที่ต้องต้องใช้ความอดทนนะคะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เอาเป็นว่าอดทนนะคะแก้ไขได้แก้ไขไปจัดการได้จัดการไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปมองคนอื่นแค่ทำหน้าที่เราก็พอนะคะมันก็ไม่ได้มีอิสระที่จะทำตามใจตัวเองแหละแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะต้องยอมรับนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าโอเคนะคะดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังลงตัวอยู่นะคะแต่ว่าคุณเองคุณอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของเอ่อการโฆษณาประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะที่พวกออนไลน์ต่างๆแล้วก็เรื่องของการลงทุนต่างๆเราเองเราต้องอัปเดตนะคะต้องตามกระแสโลกให้ทันทุกวันนี้เขานิยมลงทุนอะไรทำอะไรมันจึงจะได้เงินอะไรแบบนี้นะคะเราต้องตามให้ทันด้วยนะคะเพื่อผลประโยชน์ที่จะได้รับดีมากขึ้นในอนาคตนะคะสิ่งที่อาจจะสร้างปัญหาได้คือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะมีประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองที่ทำให้เราโดนตำหนิหรือว่ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะก็อารมณ์อร่วยหน่อยก็แล้วกัน ความรักไม่เด่นค่ะคนโสดวันเสาร์นะคะใช้ชีวิตโสดนะมากกว่าที่จะ ไปให้ความสำคัญกับเรื่องของแฟนนะคะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวนะคะก็ก็มีความสุขดีนะคะหรือบางท่านถ้าคุณกำลังเล็งใครอยู่กำลังสนใจใครอยู่จะจีบใครอยู่นั่นหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขายังรู้สึกว่าเขาชอบที่ใช้ชีวิตโสดของเขาแบบนี้ยังไม่ได้คิดจะมีแฟนนะคะเราอาจจะต้องใช้ความพยายามต่อไปนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตดีที่สุดนะคะนะไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะต้องไปกินข้าวด้วยกันต้องมาคอย support มาคอยดูแลกันนะคะต่างคนต่างมีกิจกรรมที่ตัวเองสนใจเพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปก่อนเนาะ สุขภาพนะคะแข็งแรงค่ะระวังนะคะอุบัติเหตุจากการทำงานอย่างเดียวนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของจิตใจตัวเองนะคะ จิตใจความรู้สึกนะคะนะ พยายามที่จะระมัดระวังความสุดโต่งนะคะความหลงไหลเกินไปความสุดโต่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าฉันสนใจอะไรฉันก็จะสนใจแต่สิ่งนั้นไม่สนใจอย่างอื่นนะคะ เรียกว่าการเปย์ตัวเอง การให้ความสำคัญกับความรู้สึกความต้องการของตัวเองมากจนเกินไปมันอาจจะส่งผลเสียได้นะคะ บางทีด้านมืดนะด้านมืดของเรามันมันจะเข้ามาระวังมันกลืนกินด้านด้านสว่างของเรานะคะ เอาเป็นว่าพยายามอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องพอเหมาะพอควรไม่มากจนเกินไปนะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เน้นทางสายกลางและความพอดีเนาะ ดวงประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ก็ ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปหรือเปล่า แต่ก็รอดูกันนะคะ ถ้าไหวก็จะทำเนาะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ